ท่อขูดอีกแล้วครับผมนี่ครับถึงแล้วบ้านไม้เมืองคอง นี่อะไรสไปซ์เบียร์
ไปเบียร์
โอ้โห
ไม่ใส่มะนาวมะนาว
เดี๋ยวพ่อเขา
กูว่ามันไม่ธรรมดาแน่นะ
เยอะกว่านี้นะต้องมีนิดนึงเป็น
เรืออะไรวะ
เรือ สวัสดีครับ มาเจอกับน้องเออีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะขี่รถไปที่ บ้านเมืองคองครับ เมืองคองก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะน่าจะเป็นอำเภอเชียงดาวถ้าจำไม่ผิดผมก็มั่วไปเรื่อยฮะ เปิดตัวกันที่ชัยนาทเลยครับวันนี้เมื่อเช้ามันเช้าออกมาแต่เช้ามากมันจะ ถ่ายไม่ค่อยเห็นมันเริ่มจากที่นี่ อากาศก็หนาวมากเลยครับตอนนี้ ขี่แบบเย็นมาก ปังปังปังเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงปืนนะรถพี่ธงนี่ตดสนั่น ไม่เรียกว่าตดมันก็เรียกว่า backfire ครับ ชอบมากครับนี่ มากันหลายคัน น่าจะประมาณ10 กว่านะ แล้วก็มีพี่ๆเขามาส่งด้วยนะครับไม่ใช่ ขี่กัน สายๆนี่อากาศดีครับ เย็นทั้งวันครับวันนี้ อยู่กำแพงเพชรนะครับตอนนี้ก็เวลาโดยประมาณ 9 โมงนะฮะ ขี่กันไปเรื่อยๆครับ ไม่แตกไหมถ่ายรูปเลยครับ สวยๆ นี่ครับนี่เป็นช่วง เขาขุนตาลนะทางลำปางเชียงใหม่ครับ โค้ง high speed นี่ขี่มันมากครับแต่เราก็ไม่กล้า ท่อมัน นี่ครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ครับโอ้แดดก็แรงแต่ก็ยังมีลมอยู่นะ ยังหนาวอยู่ทั้งวันวันนี้ที่ขี่กันนะ นี่เข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปทางแยกแม่ริมฮะ แล้วก็ตรงไปเข้าสู่เชียงดาวครับ ช่วงมุ่งหน้าแม่ริมฮะรถเยอะตลอดทุกครั้งเลยครับแล้วก็รถติดฮะ ประจำครับไม่เคยพลาดเส้นนี้ นี่ฮะทาง เข้าแล้วครับที่จะมุ่งหน้าเข้าไปทาง เมืองคองครับ ใช้ทางเข้าเดียวกับถ้ำเชียงดาวนะ ถนนจะเป็นถนนเล็กๆแล้วครับ2เลนนะ ขาวครับตอนนี้ประมาณ30 กิโลครับใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะจาก GPS ครับ นี่นะทางเข้านะต้นไม้ใหญ่น่าถ่ายรูปสวยมากเลยฮะ แต่เราเหนื่อยกันแล้วครับตอนนี้ก็ บ่าย 3 โมงแล้วเดี๋ยวเรา ค่อยมาถ่ายอีกทีตอนขาลงดีกว่านะวันพรุ่งนี้ครับไม่ไหวแล้ววันนี้เหนื่อย จากรถเยอะฮะวันนี้ก็เลยรู้สึกเหนื่อยมากอากาศเย็นนะ
พี่เขาบอกหนาวมาก
นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยเราอยู่ตรงไหนของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้
เราอยู่เมืองคองครับอำเภอเชียงดาวครับ
นี่เมืองคองแล้วเหรอ
อีก30 โลครับ
เมืองคองนี่เป็นตำบลใช่ไหม
เป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านเมืองคอง
เป็นหมู่บ้านอ๋อ นี่เรามาจอดลงชื่อ
นะครับ
จอดลงชื่อ
นึกว่าเขาบอกว่าท่อดังไม่ขึ้น
ไม่ขากลับ ต้องผ่านทางนี้ป่ะ
ใช่ครับ
อย่าลืมไฮไลท์นะจุดต้นไม้ตะกี้เนี่ย
สวยนะนี่ต้องถ่ายรูปนะ
เมื่อกี้บอกให้จอดผมจอดแล้วไม่ยอมจอดไง
ใช่ต้องถ่ายรูปตรงนั้นผมก็จะบอกอยู่
แล้วกลัวเดี๋ยวไปเลยผมตามไปกลัวหลงแน่เลย
ลงไปแล้ว
ไม่ก็ขากลับอ่ะ
ไม่กล้าจอดไง
ไม่หรอกคนที่โทรมๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เราหน้าใสๆลงมาเย็นๆลงมาจอดตรงนั้นสวย
ไม่โอ้แต่แม่งไปแล้วเข้ามา30 โลไม่ไหว
แม่พรุ่งนี้เช้าตอน
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะขี่เข้ามานะ เขาบอกอีกชั่วโมง
สบายสบายพี่โชคอย่าเพิ่งเหนื่อยแม่นิดหน่อย
เฮ้ยผมคำว่าเหนื่อยสะกดยังไงเนี่ย
กูสะกดไม่เป็น อันนี้เราลงทะเบียนเสร็จแล้วฮะไปได้เลยนะ
เสร็จแล้วไปได้เลย
ไปขี่ต่อ
พี่ใหญ่อะ
ตอนแรกไม่รู้เขาจอดทำไมนะแต่เรามารู้ทีหลังนะว่าแกรอดูความชิบหายของรถเรานะว่าท่อเราจะติดหรือเปล่านะครับ นี่นะทางขึ้นมันจะชันมากนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะเห็นหรือเปล่านะในกล้องแต่เนี่ยมันชันมาก แล้วก็ตามคาดครับท่อเราขูดพื้นนะจริงๆนะหลังจากนั้นผมก็เลยขี่แบบเก่งๆเลยไม่กล้าเข้านะ โนนเห็นเราขี่แบบเก่งๆนะก็เลยแซงไปเลยครับไม่รอฮะ30 กิโลนะครับเราใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนิดๆนะฮะ ในการเดินทางนี่ก็ถึงหมู่บ้านเมืองคองนะครับผม นี่ฮะสะพานเมืองคองครับอีกจุดหนึ่งที่น่าถ่ายรูปนะเดี๋ยวถ่ายรูป มาถึงแล้วครับที่พักของเราฮะบ้านไม้เมืองคอง นี่ครับถึงแล้วบ้านไม้เมืองคอง นี่ เรานอนหลังนู้นนู่น เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเป็นยังไงบ้างไม่รู้ที่พัก นี่ห้องพักเราอุ้ยโอ้โหเกือบสะดุดล้ม โอ้โหกลางคืนเห็นเขาว่า9 องศา มีแค่ที่กลับตัว นี่ห้องน้ำ โอ้ยร้อนจริง เหนื่อยใช้ได้ฮะ เดี๋ยว อาบน้ำแต่งตัวแล้ว สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านอีกทีหนึ่งอย่างเป็นทางการ
ไหวไม่ได้นะต้องค่อยๆเลียลงเลียลง
หน่วยกล้าตายโอ้ไม่หนาวกันเลยเหรอเนี่ย
เอาไปไหนเนี่ย
ผมไม่มาสังสรรค์นะครับคุณแอ๋
โอ
อะไรนะ
้
โอ้ไม่มาปาร์ตี้กับเพื่อนๆเลย
เฮ้ยพรุ่งนี้นะไอ้ตรง
กำลังจะ
แล้วไปกิน
ต้นไม้นะ
เริ่ม
ได้ยัง
ที่ถนนโค้งๆนะจอดคนละต้นไม้เลยนะเราถ่ายรูป
โอ้โห
โอ้มันจะพอต้นไม้ไหมเนี่ย
ดูป้ามาบ้านนอกป้ากินนี่กะเพรา
ไม่แล้ว กล้องเนี่ยขี่ผ่าน
อ๋อ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ได้เลยไม่ใช่มันอ่ะนี่กับข้าวนี่มาชุดเดียวอยู่เหรอหรือไง
กินยากเลยล่ะ
สองชุด
มันลำบากมากเลยดาที่มาเนี่ย
กินได้เลยเอ๋ถ้าเกิดใครจะกินกินได้เลย
ไปกินได้เลยบนโต๊ะอ่ะ
อ๋อนี่น้ำค้างจะลงหัวไหมเนี่ย
พี่ใหญ่เคลียร์ตรงนั้นนะพี่เอาลงเลยเอาลงฝั่งพี่ใหญ่
นี่กับข้าวก็มาแล้ว
ไอโซจูของ
อะไรนะอะไรนะ
ขวดนี่
นี่ฮะกับข้าววันนี้อะไรมั่งเนี่ย
ให้พี่ทีนดูดิพี่ทีนเคยเห็นไหม
แกงจืดหมูสับ
เนี่ยลำโพงอ่ะ
สไตล์เมืองคอง
นี่
เจ้าของ
ไม่ต้องถามเจ้าของ
ไข่เจียว
ไม่ต้องถามว่าใครสั่ง
เขามาพักเหนือมันจะแบบพักหน้าตาดี
นี่อะไรอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
เขาบอกจะขายเขา200
ไม่ใช่เจ้าของ ไอ้ผัดบวบมั้ง
ผัดอ๋อผัดบวบแล้วอีกอันนึงคืออะไรอ่ะ
เขาถามว่า
คืออะไรนะต้มผักจอ
ยี่ห้ออะไรเสียงดีมากเลย
ต้มผักกาดจออ๋อผักกาด
อร่อย
HK
จอ แล้วนี่ก็กะเพรา
พี่โชคประกาศขายเลย 200
แล้วกินอะไรอยู่อ่ะ
เอาแล้วผมเห็นว่าเขา
200
ใจร้าย
มีไอ้นี่ด้วยไหมเหรออะไรนะ
มีนี่เจนสั่งเพิ่ม
น้ำพริกอ่อง
มี
อันนี้นี่คือสั่ง
โอ้โ
อยากกินเยอะ
เพิ่ม
หกับข้าว
นะอ้วน
นี่สั่งเพิ่ม
เพียบเลย
ยกมาหมดเลย
วางไว้นั่นก่อนก็ได้พี่
ไว้ก่อนนะพี่เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวพี่ไปยกเอง
เดี๋ยวผมยกเอง
ชนแก้วหน่อยวันเกิดพี่ยุทธอ้าว
Happy เอ้ยเดี๋ยวเพลงไหม
Happy birthday ไม่เป็นไรอ่ะเอาแค่นี้ก็อ่ะ Happy birthday to you
Happy birthday เอ๊ะเค้ก S&P ที่โทรให้เขามาส่งอยู่ไหนแล้วนะ
รักแค่ไหนกินแค่นั้น
ตอนนี้อยู่
มีคนเท
นนทบุรีอยู่เลย
มีคนไม่กินเลย
โอ้เอ้ยให้พี่คุยมา
ไอ้รักแค่ไหนกินแค่นั้นน่ะ
แอบด้วย พี่บอก
นี่เรากำลังฉลองด้วยน้ำชาเขียวสูตรดั้งเดิม ต้นตำรับ
โอ้โหพี่ไม่ต้องบอกกันนะ
สูตรอะไรนะสูตรอะไรสไปซ์เบียร์
สไปเดีย
โอ้โห
ไม่ใส่มะนาวมะนาวมะนาว
โอ้โห
อย่าเรียกมะนาวครับผม
เรียกอะไรครับ
เลมอน
เลมอน
กรุณาให้เกียรติด้วยฮะ
พาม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  นี่ครับเตรียมเค้กวันเกิดพยุทธแล้ว จุดใส่เทียนก่อนอันนึงดิ ลมนะ ยุด Happy birthday อ่าฮะโอ้
ผูมาผูมา
นอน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 พูดรอก่อน
เฮ้ยมาหกตก
To you
นี่ก็ต้องกวาดดีวะ
เฮ้ยอ่ะแล้วพูดจุดแล้วเหรอ จุดแล้ว
เฮ้ยมีอีกไหม Birthday
เฮ้ยพูดเดี๋ยว
to you
ให้เป่า ให้เป่าก่อนค่อยดึง
ให้เป่าก่อนค่อยดึง
อ่า
เขาไม่ให้เป่าโควิดโควิดโควิดเขาไม่ให้เป่า
เอามือ Happy ครับ
ไอ้พูดยิ่งไอ้กล้องดูพูดหน่อยกล้องดูพูดเอ้ยถ่ายพูดหน่อยดิถ่ายพูดหน่อย
แหม ขอบคุณครับ
โอ้
ผิดทาง
ไปแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
มีแค่นี้แหละ
ขอเป็นปลาขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าเลยโอ้น้ำแม่งอะไม่ค่อยจะเย็นไม่ค่อยจะอุ่นเลยขอบคุณครับ
แดก
ครับ
เออขอบคุณครับ
อ่า
นั่งไปเลยเนาะ
อันนี้ เฮ้ยเอาหน่อยเดียวเอาหน่อยเดียวเฮ้ยลงเดี๋ยวโล่งเดี๋ยวอดกินหมดมือ
เดี๋ยวพ่อเขา
กูว่ามันไม่ธรรมดาแน่นะ
น้องคุณลุงคนนี้เป็นคนดึงนะ
ผ่านหน้าด้วยเหี้ย
อืม กูก็ว่ากันแหละ
เช็ดหน้าหน่อยเช็ดหน้าหน่อย
อันนี้ให้เกียรติแล้วไงให้เกียรติแล้ว
ธรรมดามันต้อง
นี่ให้เกียรติธรรมดานี่เยอะกว่านี้นะ
มีนิดนึง
เต็ม
ต้องมีนิดนึงเป็นธรรมเนียม
พี่ยศเป็นผมนะผ้ามันซื้อมาแพงผมต้องเอาคืนนะ
อ่ะไม่เป็นไรเสียค่าซักรีดมา
ไม่ได้นะ
อย่าเลย
อ๋อพระเอกได้เป็นพระ
ขอพรหน่อยครับพี่ยุทธขอพร
ขอให้เจ๊ รวยๆแข็งตลอด10 ปีหลังนี้
อันหลังเนี่ยชอบมากเลย
ไม่ขอปอนนี่ขอหนังโป๊
ไม่ขอให้เจ๊มีเรือไวๆนะ
เฮ้ยกำลังจะซื้ออยู่เนี่ย
เฮ้ย
คุยกับพี่ชดาอยู่เนี่ย
จะขายฮาร์เลย์ไปซื้อนะ
ซื้อเรืออะไรวะ
จะซื้อใช่ไหม
เรือเขาบอกว่าเขาจะเจ็ดเรือยอชต์
แล้วจะไปเล่นที่ไหนอะ คลองบ้านเขาขับออกไปได้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อจะเล่นเจ็ตสกีเลยเหรอ
นี่ฮะบรรยากาศวันนี้ <laughs> โอ้โหมันมากแต่จบไปแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า พรุ่งนี้ไปไหนเดี๋ยวรู้กันนะครับสวัสดีครับ